อุ้งอิงขอเงินแน่จ้า <laughs> เบาน้ำแน่ ขอเงินแน่จ้าแจ็ค สี่สาห้าสิบ
ถ้าเดี๋ยวถ่ายคลิปเออเอาเติม
โอ้ยถ่ายไปซื้อแล้วมันโหลดบ่ได้
เจ้าเห็นสวมแตกบ่
สวมไหนแตก
พ่อเอกเฮ็ดสวมพระเจ้าแตก
สวมอยู่ใส่
สวมในห้องน้ำแหละลาสิไปเหี่ยวก็บ่ได้เหี่ยว สวมแตกไหม
อีหลีน่ะ กูบอกว่ากูบอกว่าอย่านางหลายคนหลายนางสองคนเป็นนั่นน่ะละ
แมน บ้านเมืองเขาน่ะนั่งจังซี่
เออ
แต่ว่าไอเอกนี่ขึ้นง้อย
โอ้ย
หนีกว่าตัวเนาะ
กูบอกแล้วอย่าเล่นท่ายาก <laughs> โอ้ยบ่าวเอกสวมแตกพี่น้อง
สวมพระเจ้าแตก
เลียนเซิร์นเลยเจ้าภาพนี่
เดี๋ยวแม่หน่อยที่ลงพลอยดีเด้อ
อันนี้ซ่องนี่มันสี่สิบสองมันบ่
แม่น
เออโอเค
แม่หน่อยอย่าลืมพอหมูบินหนึ่งร้อยบาทเออเออพอยังก่อหมูบินพอหมูบินหนึ่งร้อยบาท แม่แก้มจะเป็นน้ำลูกบ่แม่ อาบน้ำแล้วน้ำกลน
ไปสายข้ามมือนี่
แม่
ที่ไหน
พอใกล้เด่นนอนบอก
เรามาชมอุ้งอิง
เดี๋ยวหาคนเป็นไรกัน
เรามาชมองค์อิงครับอะไร โอ้ ตายเดียว
เด่นนอนเดียวคนตัวนี้
ปุยปุยบ้านนี้
หน้าเหมือนธนดลเลย
อุ้ยรอดีแล้วรอ
จุบเนาะจุบ มันลอยลงไม่พอ
อืม
มันลอยแล้ว
มันคนอู่เลย
มันจะอยู่ในโดนบ่
เป็นหยัง
ลอยมือ คนอุ้มลอย
เนาะ
มันมันตามันตามันลอยตามันแดงมันเหมือนจะนอนตลอด
มันบรินอนเนาะ
เลือดพนันอู่ผู้นี้อู่เนาะ
เกิดมาหนารักกับบอดีเด้
คือกันก็คนอยากเฮ้เฮ้ เฮ้
ไม่ดีใจอ่ะ
เฮ้
คนยอม
เฮ้ยเหมือนกันเลยเฮ้อ้าวเอาประมาณแล้ว
คุณไปหาน้องอีก
เราตามหามา
อะไรนี่ โหลดมาได้ดอกถ่ายไว้ซื้อ
เมียเอ้ยไปไปดิ
โอ้ยพูดย่างปวดขา
ลูกเมีย ลูกเมีย
ไหน
น้องง่วงแล้ว
มองหวังแล้วมันสีสลบแล้วนะ
พูด
ตามันเอามันไปนอนลูกมันไปนอน
ไอ้ละบ่มื้ออื่นหนูสิมาบ่ลูก
มันหน่อยเนี่ย เอามันนอนเลย
นี่มาอุ้มตัวนี้แท้ลูก
โอ้อุ้มมันบ่ให้ลาอุ้มดอกตัวนั้นมันสิสวบลา น้องอุ๋งเพชรบ้านแพง
เออ
มาทำงานไม่ได้เพราะหมาสวบ
หมาสวบ
สวบ
นั่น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 
แต่มันได้นอนเด้อตัวน้ำเด้อตามันบ่อยหรอก
มันมันนอน
เลยอ่ะ หน่วยแห้งมันหลา
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะจ้า ไปไปไปโอ้บ่กินดอก เป็นตะเข้มให้
นี่สิว่าแซ่บ
เพิ่นเพิ่นได้ผู้ดีแล้ว
นี่สิว่าแซ่บของผงชูรสหลาย
เพิ่นได้ผู้ดีเพิ่นได้ผู้ดีแล้ว
จะใส่
ไม่แล้ว
จะใส่ผงชูรสว่าจะใส่รสดีวู
เออ
โอ้ยแซ่บอยู่เด้มีผู้ดีสอน
เอาไม่ยังหนีคุณนาย คุณนายไม่ยังครับ
มากี่คน หนึ่งสาม คือไปเห็นรถบาวเอกมันจอดใส่ปะ รถบาวเอกมันจอดใส่ บอก มันลึกลับบ่
เอาครับ
ใช่ หาอาบน้ำดีกว่า ยังล่ะ
เดี๋ยวถามอีลิจะจะป้าไปไหนยี่สิบโลนึง
โอ้ย
ผักทางยางมึง
อ่า เอ้าแม่หน่อยดิ แม่หน่อยดิ
เอาเมื่อกี้เห็นที่เมื่อกี้
เอาแล้วขึ้นรถแล้วเว้ยตี เพราะเรา
เอางามบ่
ตามล่าเลย ตามล่าหาไปหน่อย
ประกาศประกาศผู้ใดเห็นแม่หล่ะเนาะ
แม่เราไปโอ้เราไปอันเราไปนั่นเราไปซ้อมสวมสวมแตก
สวมแตกสวมที่เขา
ประกาศประกาศผู้ใดเห็นแม่หล่ะ แม่หล่ะอยู่ไสน่ะ แม่น้อยจุ๊กกู
เอา
กูดีมากล่ะ
ประกาศประกาศตามหาแม่หน่อย
เอาของครับของครับของครับให้ ให้
ไปไหนนี่
ไปใส่บูหาม
สิบโลหนึ่ง
อุ้ยพ่อภาษาหมออนุสวนเนาะเพิ่นบอกว่าหารีสอร์ทหารีสอร์ทหนูก็หารีสอร์ท
ไหน
พาหนูมาหางานแม่
ผู้ใด
นี่
เอาคนก็อยากนอนเนาะ
เออ
หนูก็จมมึงเสียจากไหนมาสั่น
เออ
ด่าหนูแม่
เออ
เป็นยี่สิบกิโล
มึงเสียจากไหนมึงบอกมาเบิ่งมาสั่น
เออ
เอ้า
ก็เอาจังสีแล้ว
ก็บอก ก็บอกว่าเพิ่นหารีสอร์ทหนูก็หาจนว่าตาตีตานี่เบิดเพิ่นว่ามาจอดอยู่หน้างาน
ก็จะจบเลยท้อ
เออ
พี่ได้ตั้งโปโปโปอยู่เขาเจ้าตีเล็ก
เออ
นี่มันคือกันยังคือข่อยขี่ออโต้เท่าเดี๋ยวนี้ยังหนูยังขับหนูยังขับเกียร์กับปุกว่าเป็นอยู่
เอา
เท่าเดี๋ยวนี้
ไม่จะว่า
อีหลี
ถ้าแต่เกียวโต เกียวโตมันคันไหนไหม
มันเกียร์เดียวไหม
โอ้ตันดังรู้สึกว่าจะตันดังนะเนี่ย
มันสิว่าขึ้นดอกก็ได้ขึ้นคือเก่า ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้กันเด้อ
โอ้ยหัวตะขึ้น
เอาหน่อยมานี่ไปใส่ล่ะ
ไปแล้วผู้นี้เอายังสวนกัน
ไปไปเจอกัน
จะไปวะเนี่ย
ไปไปจะไปซักผ้าอยู่นู่นสวยๆหน่อยจะไปจะไปปั่นผ้าก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอกันไหมเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าเจอกันไปนอนไหนเนี่ย
นอนบ้านพี่น้อง
อ๋อ น้องฟิล์มวันนี้ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหม อ๋อ
อ้า
อหย่าง
ว่าขี้หัว
จีหัวโอ้ย
มันบ่แม่นมันเป็นอัน
เอาเนี่ยไปกินเป็นขนมปังเอา
โอ้ขนมไข่ เออกินเลยลูกกินเลย
อันนี้มันรอพ่อมานี่นะที่
อะไรนะ แยม
พ่อมันจะไปใส่ซอสมะเขือเทศนี่ซอสมะขามเนี่ย หยอดใส่เลย
ให้พ่อเอกคุณกิน
กินแล้วแซ่บ
แยมรสมะนาว
ว่าว่าสมใส่สบู่ยังก่อนอีกอนบ่
<laughs> ไปไปไป พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องส่งหลังรถครับ